สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้พบกับช่อง อีสานคนไกลบ้านคือเก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งการเพาะพันธุ์เมลอนครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอน สิได้เพาะพันธุ์เมลอนเนาะครับปลูกอีก2เฮาพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไปครับ พี่น้องแล้วก็
เพาะ
เพาะพันธุ์เมลอนนะครับผม
เพาะพันธุ์เมลอนนำกันค่ะ
เพาะเทละเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ดินสำหรับเพาะปลูกเนาะค่ะ เราก็ใส่กระดาษเราก็เขี่ยลง ทีละเม็ดนะคะเนาะ อันนี้เขา เม็ดเขานี่ มาตรฐานค่ะ มาตรฐาน
ครับพี่น้องหลังจากที่ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนได้กล้า พันธุ์เมลอนไว้เนาะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว1อาทิตย์เต็มๆพี่น้อง ตอนนี้พันธุ์เมลอนของเฮาก็โอ้งามพี่น้อง ขึ้นเกือบสู่เม็ดเลยครับผม 99% ครับพี่น้องที่รอดเนาะครับผม งามครับพี่น้อง อันนี้สิใส่เฉพาะเฮานี่ครับผมที่กล้าไว้ เพราะว่าอีกเฮาหนึ่งหนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนปลูกเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเฮาเดียวพี่น้องอันนี้ที่กล้าไว้ครับผม อีกเฮาหนึ่ง เฒ่าแก่ซื้อพันธุ์มาพี่น้อง เหลือเฮาเดียวเนาะพี่น้องเนาะที่กล้าไว้ที่สิใส่กับเฮานี่แหละครับผม นี่แหละครับพี่น้อง พันธุ์เมลอนนะครับอันนี้ปลูกเองพี่น้องชำเองพี่น้อง ผ่านมา1อาทิตย์เนาะครับได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็น พันธุ์เมลอนเนาะพี่น้องเนาะผ่านมาได้1อาทิตย์เต็มๆครับผม นี่แหละครับพี่น้องพันธุ์เมลอนนะครับอีกจักหน่อยก็สิได้ปลูกพี่น้อง นี่ครับผม ส่วนตัวนี้สิเป็นพันธุ์ชาแม่ครับผม พันธุ์ชาแม่นะครับ พันธุ์ชาแม่แล้วก็พันธุ์บักแตงพี่น้อง เมลอนสิออกหลายๆนี่ครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้นำได้พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้อง อย่างงามเลย อาทิตย์เดียวนะ ลาพี่น้องไป
สวัสดีค่ะพี่น้องไป
นะ ไปพี่น้องแค่นี้ครับผม